ได้เลยค่ะ นะคะคือเดี๋ยวนี้เราก็ทำสปาใบบัวจ้า นะคะเอาใส่ตัวเชื่อมแกนหน่อยลูกค่ะแม่ เออ อันนี้เราก็ทำสปาใบบัวจ้า โอเค ผ่อนคลายเนื้อศีรษะก่อนนะคะ ศีรษะเสร็จแล้วก็คือเราก็คืออ่าใบบัวดีนะคะมีสมุนไพรนะ เราก็คือนวดจ้า การนวดเราก็คือต้องใช้ อ่าศีรษะแล้วก็คือขึ้นนิดหนึ่งนะคะอาจารย์ก็คือใช้สปา แล้วก็คือบดนะคะเห็นไหมคะ อ่าเห็นไหมคะสับสับไปเลยจ้า ใบบัวสองอันเราก็ต้องผูกกันนะคะเมื่อเราผูกกันแล้วเสร็จแล้วอาจารย์ก็คืออ่าเอาเครื่องกินปลาเด็ดมาหน่อยค่ะ เปิดไฟมาได้เลยลูกเออนะคะ นะเราใช้ความร้อนประมาณเออนะคะเสร็จแล้วเราก็คือ ดึงเลยค่ะ กินหมดไหมคะหมดเลยค่ะ โอเคค่ะ